ทายาทเศรษฐีสกุลดังเปิดปมในใจถูกด่าโง่ได้ดาราในช่องเป็นสามี ขวัญใจชาวโซเชียลยุคนี้ก็ต้องนึกถึงคู่รักสายกินมาวินทวีผลกับภรรยาสาวผู้บริหารสุดปังตู่ปิยวดีทายาทช่อง3ที่มักจะมีคอนเทนต์คอนใจเรื่องอาหารมาให้ได้ติดตามกันตลอดแต่ก็ไม่วายมีกระแสข่าวดราม่าขยันเปย์สามีซื้อบ้านซองชายมูลค่ากว่า50ล้านจนฝ่ายชายถูกสับเละว่าตกถังข้าวสารไม่พอแค่นี้แม้จะหวานแหววกันแค่ไหนยังถูกเกรียนคีย์บอร์ดจิกกัดความรักบ่อยๆงานนี้ทั้งคู่เลยอยากจะขอเคลียร์ชัดๆผ่านรายการโต๊ะหนูแมมข่าวเมาส์ซื้อบ้านหลังใหญ่มูลค่า50ล้านสรุปเงินใครตู่ จริงๆมันไม่ใหญ่มากนะแต่เราได้บ้านหน้ากว้างก็เลยดูเหมือนใหญ่มากจริงๆมันไม่ได้ลึกแบบถ้าบ้านหน้าแคบก็อาจจะไม่อลังการเท่านี้คนเลยเข้าใจว่าเราต้องเป็นคนออกทั้งหมดแน่เลยก็มาพูดว่าคนนี้สบายแล้วถ้าบ้านปัจจุบันที่เคยอยู่เลยก็คือเป็นตึก7ชั้นและพอเราแยกมาอยู่เราก็คิดเยอะมากเลยเรารู้สึกว่าถ้าบ้านนี้เป็นบ้านของ2คนจากน้ำพักน้ำแรงของเรา2คนเขาก็มีส่วนร่วมด้วยคือจริงๆเราหารครึ่งกันนะคะเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีลูกแล้วลูกมาถามคือเราภูมิใจที่จะตอบได้เลยว่ามันเป็นเงินของเราทั้งสองคนจริงๆแล้วเขาก็จะภูมิใจที่พูดสิ่งนั้นออกมาพ่อก็ร่วมไปด้วยกัน ก็เลยพยายามหาบ้านที่โอเคกับรายได้ตอนนั้นว่าเราจะไหวที่เท่าไหร่ที่สำคัญเลยคือเขาจะต้องไหวกับเราด้วยมาวินคือเมื่อ3ปีที่แล้วเจอบ้านหลังนี้หลังจากดูมา 20-30 กว่าที่รู้สึกถูกโฉลกถูกกับฮวงจุ้ยที่นี่บ้านเลือกเรา ตั้งแต่เป็นแฟนกันมาช็อกกับคำพูดไหนที่บั่นทอนจิตใจบ้างมาวิน ตกถังข้าวสารครับเมื่อก่อนไม่แฮปปี้ เพราะว่าเราไปแคร์คำพูดของคนอื่นแต่ตอนนี้คิดในใจเคยมีรุ่นพี่สนิทบอกว่าไอ้วินมึงตกถังข้าวสารดีกว่าตกถังขยะนะเว้ยตกถังขยะทั้งเหม็นและไม่ได้อะไรด้วยมีแต่เศษนะเว้ยเราก็คิดใหม่เปลี่ยน mindset เราใหม่ถ้าเราตกถังข้าวสาร เราก็ต้องลงมือทำและข้าวนั้นก็จะเป็นข้าวของเรา เราก็ทำมันให้ล้นถังไปเลยเราก็ทำมาหากินแบบนั้นคนข้างกายให้กำลังใจกันยังไงมาวินคนนี้ให้กำลังใจตลอดไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ผมมีวันนี้ได้เราต้องตัดคนรอบข้างออกถ้าอยู่กับคนรอบข้างแล้วเรามีความสุขกว่าคนข้างๆอันนี้ชีวิตคู่ไม่ถูกต้องละแต่ถ้าอยู่กับคนข้างๆแล้วมีความสุขคนรอบข้างจะเป็นเรื่องรองทันทีอันนี้สำคัญมากตราบใดที่ยังนอนข้างกันแล้วยังมีความสุขอยู่ ตู่รู้สึกว่าคนอื่นเขาไม่ได้รู้จักเราเขาอาจจะคิดได้ด้วยความที่เราต่างกันมากจริงๆเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่แปลกที่เขาจะคิดแบบนี้เขาคิดได้ ถ้าเขาไม่รู้จักเรา ถ้าวันหนึ่งเขาได้มาสัมผัสเรา เขาจะเปลี่ยนความคิด เพียงแค่วันนี้เขาไม่รู้จักเราเท่านั้นเอง ตู่ต้องรับมือกับคำไหนบ้างที่โดนเยอะสุด ตู่ เยอะมากๆ แรกๆคืออ่านแล้วน้ำตาไหลเหมือนกันนะ ว่าเราโง่บ้าง ปัญญาอ่อนบ้าง เป็นผู้บริหารได้ไง ถ้าจะโง่ขนาดนี้ เราก็รู้สึกว่า แค่เรามีแฟน เราดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ คือตู่เลือกความสบายใจ ตู่อยู่กับเขาเป็นตัวของตัวเอง ตู่ไม่ต้องประดิษฐ์อะไรเยอะ จะกินอะไรก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ คือเราเป็นตัวเราเลย